ภูมิธรรมปฏิเสธข่าวนายใหญ่สั่งเบรกคดีลูกนายก จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่านายใหญ่สั่งให้กันจอมพลังหยุดช่วยเหลือคู่กรณีของนายสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์หรือพีทลูกชายของนายกฤษดาหลีนวรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีที่ขับรถหรูปาดหน้ารถกระบะจนมีผู้บาดเจ็บสาหัสล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีได้ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าวโดยยืนยันว่าไม่มีนายใหญ่สั่งเบรกคดีนี้และการเมืองจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่างแน่นอนนายใหญ่ที่ถูกกล่าวถึงนายภูมิธรรมได้ตั้งคำถามกลับถึงกระแสข่าวว่านายใหญ่ที่สั่งการนั้นเป็นใครและมีความเกี่ยวข้องกับพี่ชายของนายสมิทธิพัฒน์อย่างไรโดยระบุว่าขณะนี้นายใหญ่อายุ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วการเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวนายภูมิธรรมรับประกันว่าคดีนี้จะดำเนินการไปตามกฎหมายโดยได้พูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วและย้ำว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องยิ่งพี่ชายของผู้ก่อเหตุเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก็ยิ่งต้องทำให้เกิดความโปร่งใสไม่มีใครสั่งได้นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่มีใครสามารถสั่งการเรื่องนี้ได้แม้แต่ตนเองที่ควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่สามารถสั่งการได้ ความคืบหน้าคดีก่อนหน้านี้ตำรวจได้แจ้งข้อหาทั้งนายสมิทธิพัฒน์และคนขับรถกระบะในข้อหาขับรถโดยประมาทโดยนายสมิทธิพัฒน์ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในคดีอาญาส่วนผู้บาดเจ็บยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ท่าทีของกันจอมพลังแม้จะมีกระแสข่าวเรื่องการถูกสั่งให้หยุดช่วยเหลือแต่กันจอมพลังยังคงเคลื่อนไหวในประเด็นนี้และเปิดโอกาสให้ทางนายสมิทธิพัฒน์แสดงความรับผิดชอบและเยียวยาผู้เสียหายอย่างจริงใจโดยรวมแล้วนายภูมิธรรมเวชยชัยได้ออกมาปฏิเสธข่าวการแทรกแซงคดีของนายใหญ่และยืนยันว่ากระบวนการทางกฎหมายจะดำเนินไปอย่างโปร่งใสในคดีของลูกชายนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี เดียเดอะวอยเปิดวอร์แซะหนุ่มกรรชัยลามปะทะคนดังเพจดัง เรื่องราวเริ่มต้นจากเบียร์เดอะวอยโพสต์ข้อความแซะรายการดังชาวเน็ตคาดว่าเป็นโหนกระแสที่เน้นนำเสนอข่าวผัวเมียมองว่าไร้สาระและอยากให้สนใจประเด็นที่มีสาระกว่าอย่างกรณีทรายสกอตจากนั้นเกิดการโต้ตอบกันไปมาอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าเบียร์กำลังหมายถึงหนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแสโดยโยงไปถึงประเด็นการเถียงเรื่องนมแท้ในรายการเบียร์ตอบโต้ชาวเน็ตที่ให้ไปทำรายการเองโดยยกตัวอย่างการให้ข้อมูลเรื่องทรายสกอตและเหน็บว่าชาวเน็ตทำได้แค่อะไรเบียร์ตอบโต้ชาวเน็ตที่ถามว่าก๊อปข้อมูลจากวิกิพีเดียหรือไม่ด้วยถ้อยคำรุนแรงเบียร์อ้างว่าเคยมีประสบการณ์ตรงกับรายการและไม่ชอบการขยี้เรื่องส่วนตัวของคนอื่นเพื่อสร้างความสนใจพร้อมวิจารณ์การนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศโพสต์นี้ถูกลบไปแล้วเบียร์โพสต์ถึงขั้นเสนอให้เชิญทรายสกอตและอธิบดีกรมอุทยานมาออกโหนกระแสคาดว่าจะเรตติ้งดีเบียร์ยังโพสต์คล้ายแซะหนุ่มกรรชัยเรื่องการศึกษากฎหมายหลังหนุ่มโพสต์อธิบายถึงข้อจำกัดในการทำรายการเบียร์แสดงความคิดเห็นเรื่องศีลธรรม และตอบโต้ประเด็นที่ชาวเน็ตมองว่าคนไทยขาดศีลธรรมจึงชอบดูข่าวประเภทนี้ จุดแตกหักสำคัญคือเบียร์โพสต์อ้างว่าหนุ่มกรรชัยฝากคนมาขอโทษแทนแฟนคลับที่โยงเรื่องและเข้ามาต่อว่าตน ทำให้เกิดการโต้เถียงกับคนดังในโลกออนไลน์อย่างสอนปุ๊กที่สนิทกับหนุ่มสอนปุ๊กออกมาโต้ว่าหนุ่มกรรชัยไม่เคยฝากขอโทษ และกล่าวหาว่าเบียร์เข้าใจผิด และพยายามสร้างเรื่องเบียร์และสอนปุ๊กโต้ตอบกันอย่างรุนแรง โดยเบียร์ท้าให้สอนปุ๊กแสดงหลักฐานการโทรคุยกับหนุ่มสอนปุ๊กโพสต์หน้าเฟซบุ๊กตัวเอง แท็กเบียร์กล่าวหาว่าเบียร์แขวนตน ทั้งที่อยู่ข้างเบียร์มาตลอด และมองว่าเบียร์สำคัญตัวผิด เบียร์ลบโพสต์ที่อ้างว่าหนุ่มฝากขอโทษ และแขวนสอนปุ๊กสอนปุ๊กยังคงยืนยันความสนิทกับหนุ่มกรรชัย และโต้ตอบกับเพจดังอย่างอีซอขยี้ข่าว ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพจดราม่าแอดดิกและหมอของขวัญ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเบียร์ล่าสุด เบียร์โพสต์ว่าหนุ่มกรรชัย ขอให้งดตอบโต้ และเรื่องจบลงแล้ว แต่ยังมีเพจดังอย่างอรรถรสออกมายืนยันว่าหนุ่มไม่เคยฝากใครไปขอโทษ และถูกเบียร์บล็อกเฟซ ซินเคหยวนสวนกลับยันเหล็กตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้มาตรฐาน ไม่เคยถูกร้องเรียน จี้รัฐบาลสาวไส้คนปล่อยข่าวเท็จ ซินเคหยวนแถลงโต้ก่อ อุด ยันเหล็กได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ไม่เคยถูกร้องเรียน จี้รัฐหาคนปล่อยข่าวหรือซินเคหยวนโต้ก่อ อุด ปมเหล็กไร้มาตรฐาน ตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ยันเหล็กได้มาตรฐานตาม ไอ เอส โอ เก้าพันเอ็ด กำหนดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ที่ห้องลีลาวดี โรงแรมรามาการ์เด้น ตัวแทนจากบริษัทซินเคอาหยวนสตีลจำกัด โดยเป็นทีมทนายความจากสำนักงานกฎหมายเจ้าพระยาทนายความ นำโดย นายปิยพงษ์ คงมลวน นายสุรศักดิ์วีรกุล และนายปัทมากร พินโยชัยพลกุล ได้ออกมาแถลงข่าว ชี้แจงข้อเท็จจริง กรณีที่มีกระแสข่าวว่าเหล็กไม่ได้มาตรฐานของบริษัท เป็นสาเหตุหนึ่งของการถล่มของการก่อสร้างอาคาร สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสตง นายปิยพงษ์กล่าวว่า เบื้องต้นในนามตัวแทนของบริษัทซินเคอาหยวนสตีล จำกัดทางบริษัทต้องขอแสดงความเสียใจต่อผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว นายปิยพงษ์กล่าวว่าทางบริษัทซินเคอาหยวนสตีลได้รับผลกระทบอย่างมากจากกระแสสังคมที่ชี้นำว่าเหล็กที่มีสัญลักษณ์ เอส เค วาย ไม่ได้มาตรฐานและเป็นสาเหตุหลักของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ อย่างไรก็ตามบริษัทพิจารณาแล้วเห็นว่าการโต้ตอบในทันทีอาจไม่เป็นประโยชน์ จึงรอให้ข้อเท็จจริงค่อยๆปรากฏ ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุการถล่มน่าจะมาจากปัจจัยอื่น เช่น การออกแบบหรือการลดสเปกการก่อสร้าง ทั้งนี้เนื่องจากตัวอย่างเหล็กที่เก็บจากตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เพื่อนำไปตรวจสอบนั้น เป็นเหล็กที่ผ่านการใช้งานแล้วไม่สามารถอ้างอิงผลการตรวจสอบได้ ซึ่งโดยขั้นตอนปกติแล้วการตรวจสอบมาตรฐานเหล็กจะต้องตัดแบ่งเหล็กออกเป็นสามท่อน ท่อนหนึ่งเพื่อนำไปตรวจสอบ ท่อนที่สองเก็บไว้เป็นเหล็กอ้างอิง ท่อนที่สามให้โรงงานเก็บไว้ หากผลการตรวจสอบท่อนแรกแล้วมีปัญหาหรือข้อโต้แย้ง จะได้นำท่อนที่สองและสามมาตรวจพิสูจน์ซ้ำเพื่อให้คลายข้อสงสัย แต่กรณีตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ถล่มเหล็กของ เอส เค วาย ถูกตรวจสอบซ้ำในท่อนที่หนึ่งเพียงท่อนเดียว ด้านนายสุรศักดิ์กล่าวว่า ผลการตรวจสอบเหล็กจากตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มของสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยเป็นเหล็กที่ถูกใช้งานแล้วไม่ใช่เหตุผลที่จะบอกว่าเหล็กตกมาตรฐานเพราะการตรวจสอบอยู่นอกขอบข่ายของห้องปฏิบัติการจึงไม่สามารถนำมาวัดค่ามาตรฐานอุตสาหกรรมได้หมายความว่าผลการตรวจสอบสารโบรอนนำมาใช้อ้างอิงว่าต่ำกว่ามาตรฐานให้มีผลทางกฎหมายเป็นไปด้วยความไม่ชอบธรรมแม้ผลการตรวจสอบเหล็กของอีกสองบริษัทจะออกมาตรงตามมาตรฐานก็ตามอีกทั้งบริษัทไม่ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการตรวจสอบด้วย ทางบริษัทจึงไม่รับรู้ผลการตรวจสอบแต่อย่างใดนายปิยพงศ์กล่าวว่าทางบริษัทซินเคอาหยวนจำกัดได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ และตัวสินค้าเหล็กก็มีมาตรฐานการผลิตตาม ไอ เอส โอ เก้าพันเอ็ด ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดของ บี โอ ไอ ทุกประการนายปิยพงศ์กล่าวว่าดังนั้นการพยายามชี้นำว่าบริษัทอาจเป็นจีนเทาและมีปัญหาเรื่องมาตรฐานนั้นไม่เป็นความจริงบริษัทดำเนินธุรกิจด้วยความสุจริตปฏิบัติตามกฎหมายและให้ความสำคัญกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อย่างยิ่งนายปิยพงศ์กล่าวว่าที่ผ่านว่าทางบริษัทไม่เคยถูกร้องเรียนเรื่องคุณภาพสินค้าและมีการเสียภาษีตามกฎหมายโดยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา สองห้าหกสอง สองห้าหกหก ได้จ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลรวม แปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาทพร้อมทั้งระบุว่าบริษัทได้ช่วยเหลือสังคมไทยมาโดยตลอดเช่นการบริจาคหน้ากากอนามัยในช่วงโควิด สิบเก้า กว่า ยี่สิบ ล้านชิ้นนายปิยพงศ์กล่าวว่าทางบริษัทจึงขอให้ภาครัฐติดตามสืบสวนผู้ที่ปล่อยข่าวลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องจีนเทาหรือประเด็นเหล็กไม่ได้มาตรฐานเนื่องจากบริษัทได้รับความเสียหายอย่างมากและมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งนี้บริษัทจำหน่ายเหล็กผ่านตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น และมีการตรวจสอบคุณภาพสินค้าอย่างสม่ำเสมอนายปิยพงศ์กล่าวว่าสำหรับประเด็นว่าทางผู้บริหารบริษัทซิน เค อาร์ หยวนสตีลจำกัดจะออกมาแถลงข่าวชี้แจงด้วยตัวเองในอนาคตหรือไม่ตรงนี้ไม่สามารถตอบได้เพราะทางทีมทนายไม่เคยพบหรือพูดคุยกับผู้บริหารบริษัทซิน เค อาร์ หยวนโดยตรงและตอนนี้ทราบมาว่าทางผู้บริหารบริษัทซิน เค อาร์ หยวนไม่อยู่ประเทศไทยและอนาคตไม่ทราบว่าผู้บริหารจะมีการแถลงข่าวพบสื่อหรือไม่แต่ตอนนี้ยังนายปิยพงศ์กล่าวว่าส่วนเรื่องความเป็นไปได้ในการถอนการลงทุนในประเทศไทยทีมทนายของบริษัทขอปฏิเสธที่จะให้คำตอบในประเด็นนี้ส่วนแผนธุรกิจในอนาคตของบริษัทซิน เค อาร์ หยวนสตีลจำกัดจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นตรงนี้ทางบริษัทต้องขอปรึกษากับผู้ถือหุ้นก่อนเพราะเนื่องจากได้รับผลกระทบจากประเด็นดังกล่าวค่อนข้างมากอย่างไรก็ตามทีมกฎหมายทั้งสามคนยืนยันว่าการแถลงข่าวในวันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบเหล็กเส้นที่ใช้ก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินซึ่งถูกนำไปตรวจสอบเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมโดยทีมกฎหมายถูกว่าจ้างให้มาชี้แจงเฉพาะเรื่องการถูกสั่งปิดโรงงานเท่านั้นจึงไม่ทราบเรื่องรายละเอียดการตรวจสอบของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ทีมกฎหมายให้ความเห็นกรณีการเก็บตัวอย่างเหล็กเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เป็นธรรมต่อบริษัท เพราะการนำเหล็กที่ผ่านการใช้งานและอยู่ในซากอาคารที่ถล่มไปทดสอบมาตรฐาน ไม่สามารถสะท้อนคุณภาพ ณ เวลาผลิตได้ เพราะเหล็กได้ผ่านแรงกดทับและความเสียหายแล้ว การนำผลทดสอบดังกล่าวมาชี้นำสังคมถือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ส่วนกระแสข่าวการวิ่งเต้นด้วยเงิน สามร้อย ล้านบาทนั้น ทางทีมกฎหมายบริษัทปฏิเสธข่าวลือดังกล่าว เนื่องจากบริษัทพร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐเต็มที่